ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราไปที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์กันเลยแล้วกันนะเวลาตีสามตรงในศึกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นคู่ปิดสนามเลยครับระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั่นเองครับอันดับหกจะเปิดรังรับการมาเยือนครับของทางด้านหมาป่าสีส้มอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันอันดับที่สิบเจ็ดของลีกนั่นเองครับก็ถือว่าในสถานการณ์ตอนนี้ครับเราไปดูในด้านผลงานครับของทั้งสองทีมกันก่อนเลยแล้วกันครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านเชลซีครับภายใต้การคุมทีมของมาเลสกาก็ถือว่าผลงานและสถานการณ์ค่อนข้างที่จะย่ำแย่เลยครับในช่วงหลังในเกมลีกที่ผ่านมาครับตลอดห้าเกมหลังสุดครับที่ผ่านมาในเกมลีกครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนได้เลยครับรวมถึงทางด้านของผลงานล่าสุดนะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับทำได้แค่เสมอไหนเสมอกันกับบอร์นมัธไปแบบสุดมันถึงสองประตูต่อสองเกือบหลับเหมือนกันครับถ้าไม่ได้ลีเจมครับมาซัดประตูในช่วงท้ายเกมนั่นเองครับจะพบกันทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านหมาป่าสีส้มอย่างวูฟแฮมตันนะครับก็ถือว่ารั้งอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะตอนนี้ครับกับสถานการณ์ตอนนี้อยู่ในโซนท้ายตารางนะโซนตกชั้นเลยครับสำหรับทางด้านของหมาป่าสีส้มวูฟแฮมตันครับยี่สิบเอ็ดนัดที่ผ่านมาครับเก็บไปทั้งหมดสิบหกคะแนนครับจากการชนะสี่เสมอไหนเสมอกันไปสี่แพ้สิบสามเกมล่าสุดวูฟแฮมตันนะบุกไปแพ้ทางด้านของสาริกาดงนิวคาสเซิลครับไปแบบขาดลอยในเกมลีกถึงสามประตูต่อศูนย์ครับนะส่วนคู่นี้ครับสถิติการพบกันในนัดแรกครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นทางด้านของเชลซีครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านของหมาป่าสีส้มอย่างวูฟแฮมตันครับบุกอัดทางด้านวูฟแฮมตันถึงถิ่นครับไปแบบขาดลอยถึงหกประตูต่อสองครับก่อนเกมคู่นี้ครับหน้าเสือจากสื่อต่างประเทศครับยกให้ทางด้านของสิงโตเงื่อนคามเชลซีกับเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะนะต้องขาดลอยเท่านั้นครับสองประตูถึงจะได้สดชื่นแบบเต็มระบบนะถึงอย่างไรก็ตามครับถ้าเทียบกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนเชลซีฟอร์มช่วงหลังแย่เหลือเกินครับบวกกับทางด้านของวูฟแฮมตันนะในช่วงนี้ครับล่าสุดโดนนิวคาสเซิลถล่มไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์เกมรุกของเขาครับผมไม่ปฏิเสธครับว่าทางด้านของมาทิอุสคุนยานะครับคือปัญหาวันนี้เลยครับของทางด้านเชลซีนะนะวันนี้ต้องปิดทางด้านของมาทิอุสคุนยาให้ได้ครับถ้าปิดได้ผมคิดว่าวันนี้นะไม่น่าจะเสียประตูให้กับทางด้านของวูฟแฮมตันครับและเชื่อว่าเกมรุกไม่ว่าจะเป็นโคปาเมอร์จาดอนซานโชนิโคลัสแจ็กสันนะวันนี้น่าจะล่าสกอร์ให้กับเชลซีได้ครับเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าจะปล่อยโอกาสทองให้หลุดมือครับวัดใจครับมองไปที่ทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านสิงโตน้ำเงินคามเชลซีค่ำคืนวันนี้ประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะขาดถึงสองประตูอย่างแน่นอนครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันนะที่สนใจครับอยากรับเมนูเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านทำความเข้าใจครับและกดติดตามกันเข้ามาได้เลยส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วเจอกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ